حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติท่านพี่น้องผู้มาร่วมละหมาดวันศุกร์ที่รักทุกท่าน ขอให้พวกเราทุกคนนั้นมีความยำเกรงมีความตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก เพราะแท้จริงการตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับผู้ศรัทธาทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ จากรากฐานความเชื่อความศรัทธาที่สำคัญที่สุดของคนที่เป็นมุสลิมของคนที่มีความศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือการที่พระองค์การที่เรานั้นจะต้องศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ให้ริสกีแก่มัคลูกของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมด และพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ให้ กับบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับสิ่งที่ถูกสร้าง ด้วยกระพาดของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานว่าวะมามินดาบะตินฟิลอัรฎิอิลลาอะลัลลอฮิริซกุฮาวะยะละมุมุสตะกัรฮาวะมุสตาดะฮา กุลลุฟีกิตาบิมมุบีน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ทรงกล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น วะมามิน วะมามินดาบะตินฟิลอัรฎ์ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่อยู่บนโลกนี้ นะ อิลลา อิลลาอัลลอฮิริสกุฮา นอกจากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นผู้ที่ประทานริสกีให้กับสิ่งที่อยู่บนโลกนี้ทั้งหมด วะยะละมุมุสตะกัรฮาวะมุสตาดะฮาและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงรู้ในที่พำนับพำนักของมันทั้งสิ้นและทุกสิ่งนั้นอยู่ในคัมภีร์ที่ชัดแจ้ง สิ่งนี้คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ทรงกำหนดได้ทรงบอกให้กับพวกเรา ในฐานะที่พวกเรานั้นเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรามีศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรานั้นจงยึดมั่นนะครับและจงเข้าใจนะครับในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงบอก จากอายะนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเรา เหมือนกับเหมือนประหนึ่งว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้เรารู้ว่าแท้จริงริสกีที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตะเตรียมไว้ให้กับพวกเรานั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ตะเตรียมให้กับพวกเราแล้วทั้งสิ้น พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังทรงกล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวะฟิสสมาอิริสกุฮาวะมาตูอาดูน ฟะฟะวะร็อบฟะวะร็อบบิสสมาสมาอิวัลอัรฎิอินนะฮูละฮักกุน มิสลุมาอันตุมตันติกูน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะฟิสสมาอิและในชั้นฟ้านั้นริสกุกุมริสกีของพวกเจ้านั้นได้ถูกตระเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ววะมาตูอาดูและในสิ่งที่พวกเจ้านั้นนั้นได้ให้สัญญาและสิ่งที่พวกเจ้านั้นได้ถูกได้สัญญาไว้ให้กับพวกเจ้าแล้ว ฟะวะร็อบบิสสมาอิวัลอัรฎ และขอสาบาน ต่อพระผู้อภิบาลแห่งชั้นฟ้าและแผ่นดิน อินนะฮูละฮัก แท้จริง นะครับมันเป็นความจริงอย่างแน่นอนในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้เตรียม ได้เตรียมไว้ให้กับพวกเราในเรื่องของริสกีที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอก มิสลุมาอันตุมตันติกูนดังที่พวกเจ้านั้นได้พูดคุยและสนทนากัน จากอายะนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าสิ่งหนึ่ง ที่เรา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอายะนี้เนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเราว่าแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ตระเตรียม ริสกีไว้ให้กับพวกเราวะฟิสสมาอิริสกุกุมวะมาตูอาดูนและในชั้นฟ้านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกำหนดริสกีไว้ให้กับพวกเจ้าแล้วและในสิ่งที่พวกเจ้านั้นได้ถูกสัญญาไว้ ริสกีของแต่ละบุคคลนั้นแน่นอนไม่เท่ากัน ริสกีนั้นเหมือนกับอาญันที่มันจะต้องมา วันนี้ถึงแม้แต่ว่าเราไม่อยากจะเสียชีวิตนะครับแต่ถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไว้ให้กับพวกเราเราก็จะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนเช่นเดียวกับริสกีที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตระเตรียมไว้ให้กับพวกเราในขณะเดียวกันพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกไว้ว่า ฟะวะร็อบบิสสมาอิวัลอัรฎ์ นะและขอสาบานด้วยกับผู้ให้บานแห่งชั้นฟ้าและแผ่นดิน อินนะฮูละฮัก แท้จริง สิ่งนี้มันคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาให้กับพวกเจ้านั้นมันคือความจริงอย่างแน่นอน มิสลุมาอันตุมตันติกูน อายะนี้นั้นเคยถูกกล่าวไว้เคยถูกอ่านในสมัยของซะลัฟท่านหนึ่ง นะครับเมื่อท่านได้อ่านถึงอายะนี้เนี่ยนะครับ มี บาดาวีคนหนึ่งเมื่อได้ยิน อายะอัลกุรอานที่บอกว่า ฟะวะร็อบบิสสมาอิวัลอัรฎิ อินนะฮูละฮัก เขาถามกับสลัฟท่านที่อ่านว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครหรือที่ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้โกรธกิ้วเพียงแค่นี้ ถึงขนาดนี้ ทำไม บะดาวีอาหรับทะเลทรายอาหรับบ้านนอกคนหนึ่งถึงได้ถาม กับสลัฟท่านนั้น เพราะเนื่องจากว่าถ้าหากว่าคนที่เรียนรู้ภาษาอาหรับเนี่ยเราจะเห็นว่าฟะวะร็อบบิสสมาอิวัลอัรฎิอินนะฮูละฮัก ในอายะนี้มันเป็นการเน้นและสาบานจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงสามครั้งด้วยกัน ในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับพวกเราแล้วแต่ทำไมมนุษย์นั้นถึงยังไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้สัญญา ไว้ให้กับพวกเรา จนกระทั่งทำให้อาหรับบะดาวีคนนั้นเนี่ยนะครับอาหรับเบดูอินคนนั้นเนี่ยเข้าใจถึงเข้าใจอายะนี้ว่ามีใครที่ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธกริ้วถึงเพียงขนาดนี้ นะครับมีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอันนันนัฟซันลันตะมูตะฮัตตาตัสตักมิละอัจรุฮาวะยัสวะตัสตออิบะริซกฮา ชีวิตหนึ่งนั้น จะไม่ตาย จนกว่าจะครบกำหนดอายุไขและได้รับปัจจัยยังชีพของมันอย่างครบถ้วน วันนี้คนคนหนึ่งท่านอย่าไปคิดว่าสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนด นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าชีวิตหนึ่งจะไม่ตาย จนกว่าเขาจะครบอายุไขที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไว้และได้รับริสกีอย่างครบถ้วนที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไว้ ตรงนี้หลายๆท่านที่เคยสัมผัสกับความตาย คงจะเคยเห็นว่าคนบางคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดว่าริสกีสุดท้ายของเขานั้นคือน้ำนมหนึ่งแก้ว พอเขาได้รับได้รับริสกีน้ำนมแก้วนั้นแล้วเขาก็กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนอาจจะได้รับริสกีเพียงน้ำหนึ่งหยดก่อนที่เขาจะตายเมื่อเขาได้รับริสกีตรงนั้นแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ เอาเขานั้นกลับไปหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ต่อไปว่าฟัตตะกุลลอฮ์ พวกท่านนั้นจงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอัจมิลูฟิตตะลับ และพวกท่านนั้นจงกระทำการแสวงหาปัจจัยยังชีพ อย่างเหมาะสม ลายะฮมิลันนะอะฮดุกุมอิสติบตาอะริซก อัยยัตลุบุฮูบิมะซิยะติลลาห์ และอย่าให้ความล่าช้าในการรับปัจจัยยังชีพ ผลักดันให้บางคนแสวงมันด้วยกับวิธีการที่ฝ่าฝืนในคำสั่งของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนรอไม่ไหว ท่านจะไม่ได้รับสิ่งใดก็แล้วแต่ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้เว้นท่านจะไม่ได้รับสิ่งหนึ่งสิ่งใดเว้นแต่สิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไว้ให้กับพวกท่าน บางครั้งมันยังไม่ถึงเวลา แต่คนบางคนเร่งรีบ ด้วยกับการเสาะแสวงหาริสกีด้วยกับการละเมิดต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับการที่เขานั้นฝ่าฝืนในคำสั่งของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่สนใจว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ฮาลาลไม่สนใจว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ฮารอม นะครับและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวต่อไปว่าฟะอินนัลลอฮะตะอาลาลายานาลุมาอินดะฮูอิลลาบิตออะติฮิแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้สูงส่งนั้นจะไม่ทรงให้สิ่งที่พระองค์มีอยู่เว้นแต่โดยการทำตามคำสั่งของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้หลายๆครั้งนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ให้ ยกเว้น บ่าวที่เขานั้นบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำความดีที่เชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายๆครั้งที่เราฟ้องต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าวันนี้ทำไมริสกีของเรานั้นขัดสน ทำไมวันนี้สิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้กับคนอื่นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงไม่ได้ให้กับเรา นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตรวจสอบตัวเราเองว่าเราอยู่ในการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า วันนี้คนคนหนึ่งที่เขาขโมย จริงๆแล้วเงินตรงนั้นริสกีตรงนั้นมันเป็นของเขาแล้วแต่สุดท้ายมาเขาทนไม่ไหว บางคนอยู่ในตำแหน่งหน้าที่แต่กลับไปรับสินบาทค่าสินบนนะครับไปรับเงินที่เงินใต้โต๊ะ ที่ผิด กับการที่ผิดต่อคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มนุษย์นั้นรีบเร่งจนเกินไป มนุษย์นั้นไม่รอ วันนี้การเสาะแสวงหาปัจจัยยังชีพนั้น เป็นผลบุญที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบให้กับบ่าวของพระองค์ แต่ไม่ได้หมายความว่าการที่จะได้มาซึ่งริสกีของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจำเป็นที่จะต้องออกไป หลายๆครั้งเราจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยมนุษย์เรานั้นพยายามที่จะหาริสกี ในขณะที่เราปากของเรานั้นพูด อยู่ตลอดเวลาว่าเรานั้นศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์นั้นคือผู้สร้าง อัลลอฮ์นั้นคือผู้ที่ให้ริสกี วันนี้เราจะเห็นได้ว่าวันนี้มุสลิมของเรานั้น อาการหนักยิ่งกว่าบรรดามุชริกีนมักกะห์ นะครับ อาการหนักกว่าบุคคลที่เขานั้นตั้งภาคีต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกครั้งที่มีคนถามกับพวกเรานั้นว่า วะละอินซะอันตะฮุมนะครับ มันคละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์ละยะกูลุนนัลลอฮ์ใครก็ใครล่ะที่เป็นคนที่สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินพวกเขานั้นได้กล่าวว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเมื่อมีใครถามพวกเขาว่าใครเป็นผู้ที่ให้ริสกีจะให้กับพวกเขาเขาก็จะตอบว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่วันนี้คนที่เป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่บอกกับตัวเราเองว่าเรานั้นเป็นมุสลิม เรากลับบอกว่าริสกีที่เราหาได้มาทั้งหมดนั้น มันเป็นสิ่งที่เรานั้นเสาะแสวงหามาเอง มันคือความฉลาดของฉันมันคือความพยายามของฉัน แต่สิ่งเหล่านั้นนะครับ ให้เราจำไว้เถอะว่าเราจะไม่ได้มันมาหากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ทรงกำหนด ให้กับพวกเรา ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรานั้นจำเป็นที่จะต้องบอกกับตัวเราเองนะครับว่าริสกีที่เรานั้นจะได้มานั้นจะต้องได้มาจากการที่เรานั้นเชื่อฟังในคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เชื่ออยู่ในคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถามว่ามันจะมีประโยชน์อะไรในวันนี้ในการที่เรานั้นจะเสาะแสวงหาริสกีของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความโกรธกริ้ว ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนหนักไปกว่านั้น นะครับ การที่จะได้นำมาซึ่งริสกีของพวกเขานั้น เขาทำชิริกต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายๆครั้งเนี่ยผมได้เห็นใน ติ๊กต็อก นะครับ ไม่รู้ว่าเอามาจากไหน เวลาเปิดร้านค้าให้อ่านอายะนี้ให้อ่านภาษาอาหรับคำนี้ สิบครั้งยี่สิบครั้งสามสิบครั้ง บางคนถึงกับไปเอายันแขกมาติดหน้าตู้ก๋วยเตี๋ยวของตัวเอง นะครับ เพื่อที่จะแล้วก็มีความเชื่อว่าการหลังจากที่เอา ยันหรือว่าเอาสิ่งที่มันเป็นเขียนเป็นอายะกุรอานหรืออะไรก็ดีนะว่าโอ้หลังจากที่ฉันเอามาติดตรงนี้แล้วนะมันทำให้การค้าของฉันนั้นดีขึ้น อยากจะให้พวกเราระมัดระวังครับ บางคน คิดว่าไม่เป็นอะไรนะครับเปิดร้านค้าไปหาสิ่งที่มันเป็นเจวิตมาวางไว้ในร้านค้าของตัวเองนะครับผมคิดว่าหลายๆท่านคงจะเคยเห็นไม่ไม่เป็นไรนี่มันเป็นแค่แมวแล้วก็ยกมือกวักไปกวักมานะครับสิ่งเหล่านี้นั้นจึงจำเป็นที่พวกเรานั้นจะต้องระมัดระวังกันอย่างมากเพราะนั่นมันคือความเชื่อของเขา พวกเราเองมุสลิมเราเองส่วนใหญ่เป็นคนที่ค้าขาย นะครับก็จงให้พวกเรานั้นค้าขายให้อยู่ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับให้อยู่ในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าฝ่าฝืนอย่านำสิ่งที่มันฮารอมนะครับมาอยู่ในกิจการของเรานะครับหรือเมื่อเมื่อเวลาเราค้าขายเนี่ยริสกีที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้กับพวกเราเนี่ยแน่นอนมันมีอยู่แล้ว อย่าไปโกงตาชั่ง อย่าไปเอาของไม่ดีผสมกับสิ่งที่ดี สิ่งเหล่านี้นั้นมันเป็นสิ่งที่จะทำให้ริสกีของเรานั้นไม่มีบารักัต วันนี้จะมีประโยชน์อะไรถ้าหากว่าวันนี้ริสกีที่มากมาย นะครับแต่มันไม่มีบารักัต คำว่าบารักัตตรงนี้เนี่ยพี่น้องผู้ศรัทธาครับพี่น้องเคยเห็นไหมครับว่าวันนี้คนบางคนเนี่ย มีริสกีที่มากมาย มีเงินทองที่มากมาย แต่สิ่งที่เขาได้รับมานั้นมันไม่ได้มีประโยชน์ต่อตัวของเขาเลย มีริสกีที่มากมายแต่ตัวเองเต็มไปด้วยกับโรคภัยไข้เจ็บ ลูกหลานนั้นไม่ได้อยู่ในศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันๆหาแต่เรื่องเข้ามาในครอบครัว สิ่งเหล่านี้นั้นมันเป็นสิ่งที่ ไม่มีประโยชน์กับคนที่เป็นมุสลิมและเป็นบุคคลที่หวังในความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายๆครั้งเนี่ยนะครับเรารู้สึกหมดหวัง ในความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่ามันเป็นอย่างนั้นได้อย่างไร ในเมื่อเรานั้นเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่เป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราจะไม่สิ้นหวังในความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าพี่น้องผู้ศรัทธาครับ สิ่งทำไมวันนี้คุตบะห์วันนี้ถึงเอาเรื่องนี้ มาพูดให้กับพวกเรา เพราะเนื่องจากว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาหลังจากผ่านโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลายๆคนรู้สึกท้อแท้หลายๆคนเห็นสิ่งที่มัน การดำเนินชีวิตของเราทุกวันนี้มันเริ่มแพงขึ้นไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไม่ว่าจะเป็นแก๊สไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้อยากจะให้พวกเราเชื่อมั่นในการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ดูแลพวกเรา หลายๆครั้งที่บรรดาสลัฟได้ถูกถามเกี่ยวกับเรื่องของ การดำเนินชีวิตที่มันแพงขึ้น บรรดาสลัฟกล่าวไว้ว่า พระองค์อัลลอฮ์แท้จริงพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นพระผู้อภิบาลในยามที่ของถูก และเช่นเดียวกันพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นพระผู้อภิบาลในยามที่ การดำเนินชีวิตที่มันแพงขึ้น ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเห็นวันนี้เราวันวันนี้เนี่ยคนที่มีอายุนะครับเราจะพูดกันว่าสมัยก่อน สมัยก่อนก๋วยเตี๋ยวชามละสามบาทห้าบาท แต่ในวันนี้เนี่ยก๋วยเตี๋ยวห้าสิบบาทหกสิบบาทชามละร้อยบาทเราก็เห็นมาแล้ว แต่ถามว่าเราอยู่กันได้ยังไง ถ้าหากว่าจะเอาชีวิตของคนในสมัยก่อนมาเทียบกับคนในสมัยนี้รายได้ของคนสมัยก่อนมาเทียบกับรายได้ของคนสมัยนี้แน่นอนนะครับมนุษย์เรานั้นไม่สามารถที่จะคิดกับสิ่งเหล่านี้ได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไว้แล้วครับในริสกีที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไว้ให้กับพวกเรา มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับจากเรื่องเล่าของท่านอิบรอฮีมบินอัดฮัม นะครับครั้งหนึ่งเนี่ยท่านอิบรอฮีมบินอัดฮัมนั้นท่านก็ได้ ย่างเนื้อไว้ นะครับย่างเนื้อ แล้วก็ท่านก็นั่งลงแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยวางไว้อยู่หน้าท่าน เนื้อย่างชิ้นนั้นนะครับท่านก็ตั้งใจที่จะรับประทานมัน ท่านหันหลังไปแป๊บหนึ่งปรากฏว่ามีแมวตัวหนึ่งครับ มาขโมย เนื้อย่างก้อนนั้นไป พอขโมยเนื้อย่างก้อนนั้นไปปุ๊บเนี่ย ท่านก็ตามแมวตัวนั้นไป ปรากฏว่าท่านก็เดินตามแมวไป แมวก็เอาแมวตัวนั้นเนี่ยก็เอาเนื้อย่างก้อนนั้นของท่านไปวางไว้ที่ ใน หน้าหลุมหลุมหนึ่ง แล้วแมวตัวนั้น ก็เดินไป แล้วท่านก็ยืนรอสักสักพักหนึ่ง ปรากฏว่าท่านนั้น ได้เห็นงูตัวหนึ่งออกมา งูตัวนั้นเป็นงูตาบอด แล้วก็เอาเนื้อก้อนนั้นที่แมวเนี่ยคาบมาเนี่ยเอาเข้าไปในรู ท่านอิบรอฮีมบินอัดฮัมก็บอกว่า อัลฮัมดุลิลลาห์ฉันขอสรรเสริญต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้ทรงให้ศัตรูเอาอาหารมาให้กัน ถ้าพี่น้องลองนึกดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่ง หลายๆหลายๆสิ่งที่เราได้เห็นเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไว้แล้ว แม้แต่งูตาบอดเนี่ยไม่รู้ว่าจะออกไปทำมาหากินยังไงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แมวเนี่ยไปคาบเนื้อมาให้กับงูตัวนั้น เพื่อที่จะให้งูตัวนั้นน่ะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพราะเนื่องจากว่างูตัวนั้นยังไม่ได้ถูกกำหนดว่ามันยังจะต้องตาย เช่นเดียวกันคนที่เป็นมุมินคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ย นะครับ เราจำเป็นที่ต้องมั่นใจในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของริสกีของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เนี่ยนะครับเราจะไม่ตาย จนกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะกำหนดว่าริสกีสุดท้ายของเรานั้นคืออะไร วันนี้ถ้าหากว่าเรายังมีชีวิตอยู่ ก็จงมั่นใจไว้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่ทอดทิ้งเรา วันนี้หนอนที่อยู่ในใต้หิน มันมีชีวิตได้อย่างไร ให้เรานั้นพยายามที่จะขอร้องขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก นะครับเพราะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ ให้กับพวกเราอย่างแท้จริง อย่าไปร้องขอกับมนุษย์มากริสกีทั้งหมดนั้นมันถูกกำหนดไว้หมดแล้ว วันนี้อย่าไปอิจฉาใครคนใดคนหนึ่ง เพราะทุกๆเนี่ยมัดนั้นทุกๆความดีนั้นล้วนแล้วแต่ มันจะต้องมีสิ่งที่จะต้องมาทดแทนมัน ท่านไม่รู้หรอกว่าวันนี้คนที่มีริสกีมากมากกว่าท่านนั้นเขาถูกทดสอบอะไรบ้าง บางคนมีเงินทองมีเงินทองมากมายนะครับแต่เขานั้นไม่สามารถที่จะนอนหลับในเวลากลางคืนได้ สิ่งที่เขานั้นได้ถูกทดสอบนั้นมันจะมากมายมากกว่าเราและสิ่งที่สำคัญที่สุดการได้มาซึ่งริสกีนั้นนะครับมันจึงเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องมอบหมายกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง หลายๆท่านคงเคยได้ยินหะดีษ ที่รายงานจากท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะครับ ท่านได้บอกว่าถ้าหากว่าพวกท่านนั้นนะครับมีความตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะมีการมอบหมายต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความมอบหมายอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะประทานริสกีให้กับพวกท่าน เหมือนกับนกที่มันบินออกไปในตอนเช้าที่ท้องมันหิว และมันกลับมาในเวลาเย็นในสภาพที่ท้องมันอิ่ม วันนี้สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเรานั้นมีมากมาย จงนึกถึงสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรา อย่าไปมองในสิ่งที่ตัวเองนั้นขาด จนกระทั่งลืมมองในสิ่งที่เรานั้นมี มนุษย์ส่วนใหญ่แล้ว มักจะมองในสิ่งที่ตัวเองขาด จนลืมขอบคุณในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ให้กับเขา และให้เรานั้นจงขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก ในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรา วันนี้ริสกีไม่ได้ถูกกำหนดไม่ได้หมายความว่าเป็นเพียงแค่ทรัพย์สินเงินทอง แต่ริสกีนั้นหมายถึงอากาศที่ท่านหายใจหมายถึงสุขภาพที่ดีที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ คำว่าริสกีที่ดีอาจจะหมายถึงลูกเมียและภรรยาที่ดี วันนี้ริสกีมาอาจจะหมายถึงการที่เรานั้นมีเพื่อนที่ดีมีสังคมที่ดี อยากจะให้พวกเรานั้นได้มองเห็นเนี่ยมัดที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับมอบให้กับพวกเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวไว้ว่าวะอินตะอุดดูเนียมะตัลลอฮิ ลาตุฮซูฮา ถ้าว่าพวกท่านนั้น จะนับ เนี่ยมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกท่าน พวกท่านไม่มีวันที่จะนับมันหมดอย่างแน่นอน และถ้าหากว่าเรานั้นเป็นผู้ที่รู้คุณในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอบคุณในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม และถ้าหากว่าพวกเจ้านั้นขอบคุณในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเพิ่มให้พวกเจ้าอย่างแน่นอน หวังจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้พวกเรานั้นเป็นบุคคลหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมอบสิ่งดีงามให้กับพวกเราทุกคน ให้อัลลอฮฺซุบขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ริสกีที่มีบารักัตให้กับพวกเราทุกคน ขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นเป็นบุคคลหนึ่งที่เสาะแสวงหาริสกีของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหนทางที่ฮาลาลและในหนทางที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักและพอพระทัย ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรานั้นห่างไกลจากริสกีที่ได้มาด้วยกับการฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความโกรธกริ้วของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นเป็นบุคคลหนึ่งที่รู้คุณในพระเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้พวกเรานั้นเป็นบุคคลหนึ่งที่ขอบคุณในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิ